เลือกอาหารเสริมบำรุงดวงตายังไงให้ได้ผลตามงานวิจัยในราคาที่คุ้มค่าปลอดภัยและไม่จกตา ถ้าพร้อมแล้วไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับนานะคะ วันนี้นะนาจะพาทุกคนนะคะไปเจาะลึกถึงวิธีการอ่านฉลากอาหารเสริมบำรุงดวงตาที่พบได้บ่อยในเมืองไทยนะคะ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้ทำความเข้าใจและสามารถเลือกซื้อกันได้อย่างถูกต้องและคุ้มค่ามากขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะนัทได้รวบรวมมาให้ถึง เจ็ด แบบด้วยกันนะ จะมีอะไรบ้างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ แบบที่หนึ่ง บอกสารสกัดแต่ไม่บอกสารสำคัญ ฉลากแบบนี้นะคะจะบอกแต่ปริมาณสารสกัดนะ แต่ว่าไม่บอกว่ามีสารสำคัญอยู่เท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นสารสกัดจากดอกดาวเรือง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันให้ปริมาณสารสำคัญนั่นก็คือลูทีนและซีแซนทีนเนี่ยมากน้อยแค่ไหน เพียงพอไหมต่อการบำรุงดวงตาของเราค่ะ แบบที่สอง บอกเฉพาะสารสำคัญ ฉลากแบบนี้นะคะ ส่วนใหญ่จะระบุแต่ปริมาณสารสำคัญนะคะ อย่างเช่นลูทีน สิบ มิลลิกรัมเนาะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะไม่รู้ว่ามันสกัดมาจากอะไรนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่อะค่ะจะมาจากสารสังเคราะห์ค่ะ แบบที่สาม คำนวณแบบเปอร์เซ็นต์ ฉลากแบบนี้นะคะจะบอกทั้งปริมาณสารสกัดแล้วก็สารสำคัญนะคะ แต่ว่าจะบอกปริมาณสารสำคัญเนี่ยในรูปของเปอร์เซ็นต์ค่ะ อย่างเช่นสารสกัดจากดอกดาวเรือง แปดสิบห้า มิลลิกรัม ให้ลูทีน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะเราก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการแปลงหน่วยนิดนึงนะคะ แบบที่สี่ บอกปริมาณสารสกัดและสารสำคัญอย่างชัดเจน ฉลากแบบนี้นะคะถือว่าดีมากๆเลยนะทุกคน เพราะมันจะทำให้เรารู้ที่มาที่ไปของสารสกัดอย่างชัดเจนนะคะ ว่าสกัดมาจากอะไร แล้วก็รู้ปริมาณสารสำคัญอย่างชัดเจนเลยค่ะ แบบที่ห้า ฉลากไทยกับฉลากอังกฤษไม่ตรงกัน บางทีเวลาเราไปซื้อของเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบางยี่ห้อนะคะ มีทั้งฉลากไทยแล้วก็ฉลากภาษาอังกฤษเนาะ พอดูผ่านๆแล้วเนี่ยมันเหมือนจะบอกส่วนประกอบเหมือนกันเลยนะคะ แต่ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยความพีคก็คือมันให้ส่วนประกอบไม่ตรงกันนะทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฉลากแบบนี้จะทำให้เราเกิดความสับสนได้ง่ายนะคะ ทุกคนจะต้องดูให้ละเอียดก่อนซื้อนะคะ แบบที่หก ฉลากเชิงซ้อน ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าฉลากแบบนี้ค่อนข้างพบได้น้อยนะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะระบุปริมาณสารในรูปของเปอร์เซ็นต์ซ้อนเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็นิยมใส่เลขทศนิยมนะให้ดูเยอะๆไว้ก่อน ซึ่งการคำนวณฉลากแบบนี้นะคะจะค่อนข้างซับซ้อนแล้วก็วุ่นวายมากๆเลยนะ ยกตัวอย่างเช่นลูทีน ห้าเปอร์เซ็นต์ จะมีลูทีน สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฟังแล้วงงใช่ไหมคะ แต่พอเห็นสูตรคำนวณแล้วเนี่ยเชื่อว่าหลายคนนะงงหนักกว่าเดิมอีกค่ะ เพราะฉะนั้นนะทุกคนต้องดูให้ละเอียดก่อนซื้อนะคะแบบที่เจ็ด โบรชัวร์กับฉลากที่ขวดไม่ตรงกันนะเชื่อนะคะว่ามีหลายคนเนี่ยที่ไปซื้อพวกอาหารเสริมมานะแล้วก็ได้โบรชัวร์มาด้วยนะคะ แต่ว่าพอมาเทียบกับฉลากที่ขวดแล้วเนี่ยพบว่ามันให้ข้อมูลส่วนประกอบไม่ตรงกันนะ ซึ่งทุกคนรู้ไหมว่าฉลากแบบนี้ค่ะมีหลายแบรนด์มากๆเลยนะที่นิยมใช้นะคะ จะทำให้เราเนี่ยเกิดความสับสนได้ง่ายนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ นั้นแนะนำว่าใให้พนักงานนะคะถ่ายรูปฉลากที่ขวดมาให้ดูด้วยเนาะเพื่อที่จะได้เทียบกันได้อย่างชัดเจนนะคะ ไม่ถูกหลอกเอาได้ง่าย ๆค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับฉลากอาหารเสริมดวงตาทั้ง เจ็ด แบบนะนัทก็หวังว่าหลายๆ คนเนี่ยจะได้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับการอ่านฉลากอาหารเสริมกันมากขึ้นนะคะ แต่นัทต้องขอบอกก่อนว่าฉลากทั้ง เจ็ด แบบที่เรานำมาฝากกันในวันนี้เนี่ยไม่มีแบบไหนที่ไม่ดีหรือว่าผิดกฎหมายนะ เพียงแต่ว่าการที่เราจะเขียนอะไรลงไปหลังกล่องหรือว่าหลังขวดเนี่ยก็ต้องคำนึงกันดีๆหน่อยนะว่ามันทำให้ผู้บริโภคเนี่ยเกิดความสับสนมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งถ้าหากเรามีความรู้ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยเข้าใจมากขึ้น ไม่ถูกหลอกด้วยตัวเลข และที่สำคัญคือยังสามารถนำไปใช้ในการอ่านฉลากแบบอื่นได้อีกด้วยค่ะ ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้นะคะนะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ